คิดถึงคิดถึงไม่ไหวอยากจะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแล้วบอกได้ไหมแล้วฉันจะไปให้ไวตอนนี้ตัวเธอนั้นอยู่ที่ไหนคิดถึงคิดถึงไม่ไหวอยากจะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแล้วบอกได้ไหมแล้วฉันจะไปให้ไว
พอดีร้านเรายังไม่ขาย
เหล้าเบียร์อ๋อ
ต้องมาตอนกลางคืนนะครับใช่ทางร้านขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมา10
อ๋อเออนะ
ครั้งเนี่ยก็ไม่แน่นะครับเราคุยกันเอง
หลุดกระเป๋าหลุดกระเป๋า
เฮ้ยโซโจที่หนึ่งบอย
ว่าพนักงานกดดันหรือเรากดดันนะพี่
โอ้แม่มึงติป 500
เออ
เฮ้ยไอ้บอย
ฮะ
เงียบ
อ๋อ
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน เสิร์ฟตามปกติแล้วก็เราก็ขายราคาถูกปกติแต่ว่าถ้าเกิดเราลองขอทิปเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไง
มันหนูว่ามันดู
มันดู
ไม่ค่อยดีนะ
มันก็ดีนะ
จริง ฮะ
น้องเด็กพาร์ทไทม์น้อง น้องน้องสาวเด็กพาร์ทไทม์ เราแหละเพิ่งมาใหม่ใช่ไหมมาช่วยพี่หน่อยเราตรงนี้
นะ อะ
พี่ห้องน้ำชายมันสกปรกอะช่วยหน่อยนะขอบใจมากน้องเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เออ อ๋อแล้วหนูเป็นผู้หญิงนะอะ
ไม่เป็นไรห้องน้ำชายเข้าได้
อ๋อโอเค
ถูได้ไม่ได้บอกพี่นะน้องเดี๋ยวพี่ช่วยถู ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะแต่ว่ามีไม้ถูพื้นไหมอะหนูมีแต่ไม้
นี่พี่ให้แล้วพี่ให้ถังน้ำด้วยไม่ต้องห่วงนี่หายไปไหนแล้วไม่รู้
โอ้โฮ
เอาไว้ว่าเดี๋ยวพี่ไปหยิบมาอันใหม่มาให้ถูตรงนี้ไปก่อน ได้ไหม
เออ ได้ค่ะได้แล้วมันจะถูยังไง
หรือว่าเราไม่สะดวกเราไปห้องน้ำหญิงก็ได้นะถ้าเราไม่สะดวก
ไม่ไม่ไม่คือมันไม่มีถังน้ำแล้วหนูจะถูยังไงอะ
กวาดก่อนเราเริ่มจากกวาดก่อน ใช่เพราะตรงนี้มันมีฝุ่นเยอะเห็นไหมมีเศษกระดาษทิชชู่ด้วยเนี่ยเห็นไหมเขาไม่ยอมทิ้งกันให้ลงขยะ ตรงนั้นแหละใช่
แล้วไหนถังขยะคะ
อ้าวลืมวางถังขยะเหรอเนี่ย
เออ
อ้าวตายแล้วจะเปิดร้านทั้งทีโอ้ตาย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 ฮะว่าไง
ดีม เปิดร้านตอนไหนอ่ะเปิดได้ยัง
เนี่ยจะเปิดแล้วเนี่ยข้างหน้าเขาทำความสะอาดเสร็จยังเด็กพาร์ทไทม์เนี่ยเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยแล้วแบบมั้ง
เดี๋ยวจะเปิดเทอมแล้วยังไม่อยากจ้างเด็กใหม่มาเลยอ่ะ
จ้างคือทำไมเหรอ
บอกเอ้ย ไม่เสียดายตังค์คนนี้เขาแบบเอาราคาน้อยไงเผื่อแบบคนใหม่มาไอ้นี่ไง
อ๋อ จ้างกี่บาทเนี่ย
ฮะวันละ200 เอง
20 บาท ฮะ
วันละ200
สองร้อยคุณเอา20 บาท
เฮ้ย20ก็น้อยไปเพื่อนไปดูดิวัตถุดิบพร้อมยังเนี่ยฮะ
เชิญ ดูดีถามยีนเนี่ย
ยินพร้อมยังวัตถุดิบอะน้อง
ครับว่าไงพี่
เตรียมอะไรเรียบร้อยยังแบบว่าแต่ละเมนูพร้อมไหมนะ
อ๋อพร้อมกับพี่
ใหม่
ผมครับเออพี่ผมสงสัยว่า
ว่าไงน้อง
ทำไมพี่คิดถูกจังอะ
ไม่ถึงอะไรคิดถูกอะ
ไอ้ค่าอาหารเนี่ยทำไมคิดถูกจัง้
โอ ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร marketing น้องมันเป็นการตลาดเราต้องเริ่มจาก
โอ้ marketing
แบบขายถูกๆก่อนอะไรอย่างนี้แล้วเดี๋ยวหลังๆเราเริ่มขายแพงขึ้นแล้วก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์แบบ1แถม1อะไรอย่างนี้โปรโมชั่น
นะ อ๋อ
ใช่เริ่มแบบนี้ก่อนเราต้องแบบขาดทุนก่อนเราค่อยได้กำไร
แหมใจบุญซะด้วยดิพี่กู
พี่อ่านหนังสือมา
ก็เสียอะไร
<laughs> คิดไม่ทัน
โอเคพี่เดี๋ยวผมเก็บบ้าน
โอ้ช่างมัน เดี๋ยวพี่ไปเปิดร้านก่อน
นะ ได้ครับ
เอาล่ะลูกค้าทั้งหลายเปิดร้านแล้วครับสามารถเข้ามาได้เลยนะครับเชิญครับเชิญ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 อ้าวมาได้เลยมาได้เลยเ
เย้เย้เย้
เออ
ข้าเลยครับเชิญครับเชิญครับโอ้คุณรูปหล่อเชิญเลยครับ
อุ้ยสวัสดีครับ
เชิญเลยครับคุณผู้
โอ้
เออ
หญิงเชิญเลยครับ
ยรอตั้งนาน
พ่อหนุ่มเข้ามาเลยครับร้านเปิด
กว่าจะเปิด
นี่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 
แล้วครับร้านเปิดแล้วครับราคาถูกเหมือนเดิมครับเลือกได้เลยเดี๋ยว เอาหนุ่มนี่ก่อนเอาอะไรดีครับ
ขอมีมาร้านนี้มีผัดกะเพราใส่ตับใส่ข้าวโพดอ่อนแล้วก็ไม่เอาใบกะเพราไหมครับ
ขอโทษนะคุณลูกค้าเกรงว่าไม่น่าจะมีนะครับน่าจะมีแบบเมนูที่เป็นปกติอะครับ
อ๋ออ๋อแล้วมีอะไรบ้างครับร้านเนี่ย
อ๋อมีทีเด็ดของร้านนี้น่าจะเป็นต้มยำกุ้งครับแล้วก็น่าจะเป็นพวกข้าวกล่องอะไรประมาณนี้ใช่ครับที่กำลังขายดีอยู่ที่กำลังฮิตอยู่
งั้นผมเอา ต้มยำกุ้งหนึ่งแล้วก็เอา ข้าวกล่องกลับบ้านหนึ่งครับ
นั่นแหละน้องโมจัดการเลย
ฮะต้มยำกุ้งหนึ่งข้าวกล่องกลับบ้านหนึ่งโอเค
รับ ใช่เครื่องดื่มรับอะไรไหมครับ
ไม่เอาครับไม่เอา
โอเคครับผมคุณผู้หญิงสองคนเอารับอะไรดีครับ
อื
อืม
ม
เที่ยวอะไรอ่ะ
มีเมนูแนะนำไหม
ตอนนี้ต้มยำกุ้งกำลังมาแรงครับถ้าเกิดสั่งต้มยำกุ้ง2ที่ใช่ไหมจะได้เครื่องดื่ม น้ำอัดลมฟรี2ที่เลยครับ
โอ้
อืม
เอาไหมเบล เอาเลยเอาเลย
ได้นะ
สำหรับคนมาคู่ครับมันจะเป็นโปรโมชั่นให้ครับเอาเนาะ
เอาเลยเอาเลย โอ้
งั้นเอาเลยก็ได้ค่ะ
เอาครับเอาเอา
โอเคครับน้องโมนั่นแหละ
อะหนูเพิ่งมาเมื่อกี้น่ะ
ต้มยำกุ้ง 2 ต้มยำกุ้ง2 แล้วก็ใช่มันอยู่ในโปรโมชั่นอยู่ในเซตของที่มาคู่กันก็เลยได้น้ำอัดลมอีก2กระป๋องใช่
อะต้มยำกุ้งสอง งั้นเอาตรงโอเคค่ะ
ดำเนินเลยใช่ครับพ่อรูปหล่อเอาอะไรดีครับ
อ๋ออ๋ออ๋อครับมีของหวานด้วยของหวานของหวาน
<coughs> ของหวานเหรอครับตอนนี้น่าจะมีเป็นพวกดังโง่แล้วก็จะเป็นไอศครีม
อ่าแตงโม
คาเนชั่นครับของแบรนด์คาเนชั่นใช่ครับเขาเป็น
อืม
co-op กับ ร้านผมใช่ครับ
อ่าโอเคงั้นเอาดังโง่หนึ่งที่ครับกับไอติมคาร์เนชั่นห้าอัน
5เลยเหรอลูกค้าแต่ถ้า10 นี่แถม1เลยนะครับ
ครับเอาไปเผื่อ อุ้ย10 แถมหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ครับผม สั่ง10ไม้แถม 1ไม้
อืม ผมกลัวที่บ้านกินไม่หมดอ่ะ
งั้นเอาเป็น5ที่แล้วกันเนาะ 5ไม้ใช่ไหม
อ่าห้าครับเอาห้าพอห้าพอครับเออ
ดังโง่ 5ไม้แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งครับขออภัยครับ
อืม ดังโง่
ดังโง่ใช่
จานหนึ่งครับใช่
อ๋อจานหนึ่งเลยใช่ไหม
ครับผมเป็นจานหนึ่งครับ
ค่ะคุณลูกค้า
โอเค บอยน้อง
อืมว่าอย่าง
ดังโง่จานหนึ่งก็คือชุดหนึ่งแล้วก็เอาอีก5ไม้สั่งกลับบ้าน
โอเคห้าไม้สั่งกลับบ้านได้ได้ได้
ใช่ พอรูปหล่ออะไรดีครับ
อืมผมคิดไม่ออกขอน้ำได้ไหมมีน้ำไหม
น้ำหมอตอนนี้ก็จะมีพวกน้ำอัดลมครับแล้วก็อ๋อมีไอ้นี่ผมเพิ่งนึกออกมีผลิตภัณฑ์ใหม่เพิ่งรับเข้ามาครับเป็น soft drink ของ BDC ใช่ครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
อื ม
ใช่ครับผม
เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟต้องโง่ได้แล้ว
น่าสนใจ
เอาไหมครับ
งั้นผมเอาเลย
โอเคงั้น soft drink ที่หนึ่งบอย BDC
ได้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 
เดี๋ยวกูเสิร์ฟให้
อันนี้
<coughs> เอาอย่าพี่ไปเสิร์ฟให้ก็ได้เดี๋ยวโมไปรอรับออเดอร์ลูกค้าคนใหม่เลยก็ได้
อ๋อได้ค่ะได้
โอเคครับเชิญเลยครับบอยทำไมมันจังว่ามึงเสกเหรอหรือว่าอะไร
อ๋อกูยังไม่ได้เสกนะแป๊บนึงนะอยู่ไหนวะ
ยินได้ยัง
อยู่ไหมอยู่ไหมเชฟเยอะได้ยังเชฟโอเค
ครับว่าไง นี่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 ดังโงดังโง
ดังโง่
อ่ะยังโง่ไปแล้วไม่ใช่เหรอกูเสิร์ฟไปแล้วนี่
ใครฮะ
อ๋อเสร็จแล้ว
เสิร์ฟไปแล้ว เก็บไว้ก่อน
เอ้า
ซอฟดิ้งซอฟดิ้งซอฟดิ้งซอฟ ดิ้ง
soft drink มาให้พี่
เอาซอฟดิ้งซอฟดิ้งซอฟดิ้งนี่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 
โอเค ขอบคุณครับ
มาอันนี้เก็บไว้กินเองเอา
เอ๊ะ
อันนี้ soft drink ที่หนึ่งครับผมอันนี้ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวถ้ากินเสร็จสามารถ เช็คบิลที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
เหมือนเดิมเลยใช่เพราะรูปหล่อเคยมาแล้วนี่2 ครั้งอย่าลืมมาครั้งที่3นะครับมีบัตรสะสมอยู่ใช่ครับ
อ๋อดีจังเลย
10ครั้งกินฟรีเลย
โอเคครับผมครับ
แต่ว่าไม่เกิน200นะครับ
ไม่เกิน 200
ใช่
ไม่เกินร้อยอ่า
ใช่ครับ เอาพ่อรูปหล่อฟังแล้วใช่ไหมตามนั้นเลยครับ
เอ้ย อ่าอ๋อ
นี่แล้วก็5 ที่สั่งกลับบ้านนะครับ
โอเคครับอืม
ก็
อืม
คิดเงินหน้าเคาน์เตอร์นะครับ
ได้ครับผม
โอเคพ่อรูปหล่ออะไรอีกไหมครับ
อ่าอ่าไม่เป็นไรครับ
ไม่รับเป็นเครื่องดื่มเหรอครับ
เดี๋ยวก็อิ่มละ เครื่องดื่มมันมีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ที่มาแรงเลยก็น่าจะเป็น BDC Soft Drink ครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลังครับแต่กินตอนกินข้าวได้ครับ
อืม
ใช่
อ่างั้นผมเอาสองเลย
2เลยเหรอครับ2แถม 1 นะครับตอนนี้กำลังเป็นโปรโมชั่นครับ
ใช่ใช่ใช่ อ่าได้ได้ได้ผมสดเลยผมสดเลย
จัดไปครับผมแล้วคุณผู้หญิงสนใจอ๋อไม่น่าจะสนใจใช่ไหมเครื่องดื่มเพราะมีแล้วใช่ไหมน้ำอัดลมแต่ว่าสนใจรับกลับบ้านไหมครับอุ้ยเอ้าคุณผู้หญิงถือ
อืม ขอชานมไข่เพิ่มได้ไหมคะ
อ๋อชานมไข่มุกตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนนะว่าหมดหรือเปล่าผมขอเอาสักครู่นะครับ
ค่ะ
บอยชานมไข่มุกหมดป่าวะ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
โอเคงั้นขอที่หนึ่งแล้วกัน แล้วก็
ได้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 
ใครสั่งอะไรอีกป่าวะอ๋อ soft drink อีก3ที่
อ่านี่นี่นี่
ใช่ น้องโมเดี๋ยว3ที่นี้เอาให้พี่หัวเหลืองเลย
สั่งอาหารเพิ่มหน่อยครับ
ครับรับอะไรดีครับ
มีน้ำอะไรได้แบบ ไม่หวานฮะ
ไม่หวานเหรอครับ
คล่องคออะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
คล่อง
ชานม
ใช่
คอ
ได้แล้วนะชานมได้แล้ว
โมน้องโมชานมโต๊ะคุณผู้หญิง2คนนั้น
อาค่ะ
ไม่แน่ใจครับว่า
มีสักขวดสักขวดมีไหม
อ๋อถ้าเป็นโซจูเหรอครับ
ขวด พวกโซจู
พอดีร้านเรายังไม่ขาย
เหล้าเบียร์อ๋อ
ต้องมาตอนกลางคืนนะครับใช่ทางร้านขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมา10
อ๋อเออนะ
ครั้งเนี่ยก็ไม่แน่นะครับ
เฮ้ยมา10 ครั้งโอเค
ใช่หรือถ้าเกิดมีอะไรนิดๆหน่อยๆให้ผมก็น่าจะหยิบให้ได้ครับไม่น่ามีปัญหาอะไร
<coughs>
ใช่ครับเพราะเราคนกันเอง
หลุดกระเป๋าหลุดกระเป๋า
<coughs> เอ้ยโซจูที่หนึ่งบอย
ได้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 
<coughs> น้องโมไม่มีอะไรนะเพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรวงการนี้มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วน้องใช่มันก็ต้องมี
หมายถึงอะไรเหรอคะ
อ๋อไม่มีอะไรน้อง
สตาร์เดอะบู
คุณลูกค้าเอาสตรอเบอรี่หรือบลูเบอรี่ครับ
เอาสองขวดทั้งคู่เลย
2 ขวดเลย
อ่าอย่างละขวดอย่างละขวด
น้องโมดูอันนี้ก็คือไม่ต้องดูเป็นตัวอย่างก็ได้จริงๆมันไม่ควรขายในเวลานี้แต่ว่าคุณลูกค้าเขาให้ทิปมาเขาต้องการไงก็ต้องให้เขาอย่างนั้นใช่ เนาะ
อ๋อ
บอยมึงโยนให้กูได้ไหมกูทุบแล้ว <laughs> มันหายไปนะเพื่อน มาแล้วครับโซจู2ขวดนะครับคุณลูกพี่อันนี้ครับ
อ๋อขอบคุณครับอันนี้เอาไปแบ่งกัน
โอ้โหขอบคุณมากครับคุณโอ้โหคุณพ่อรูปหล่อขอบคุณมากครับ แล้วคุณพ่อรูปหล่อนี่อยากได้อะไรอีกไหมครับถ้า
ตอนนี้ยังครับผมขอนั่งคิดก่อน
อ๋อได้เลยครับ <coughs> แล้ว พ่อหนุ่มนี่อยากได้อะไรอีกไหมครับอยากรับอะไร
ไม่ครับเดี๋ยวคิดเงินเลยก็ได้
คิดเงินเลยก็ได้ครับเดี๋ยวหน้าเคาน์เตอร์เลยครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวจะมีพี่หัวขาวๆหน้าหล่อๆเขาไอ้นี่อยู่ครับ เอ้ยคุณทำอะไรตกหรือเปล่าเนี่ยไม่มีผมแซวเล่นเฉยๆ
ไม่มีนะครับไม่มีนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ น้องโมลองรับ ผู้หญิงสองคนนี้ดูว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มอีกไหม ลองดู
ค่ะ
ไม่พี่อยากลองดูไงว่า ผ่านไหม
ที่กดดันลูกค้ามัน
ไม่กดดันพี่ยืนถูพื้นอยู่
ครับ
อันนี้เรียกว่ากดดันลูกค้าหรือพนักงานคะ
นี่ติ๊บนะครับนี่ติ๊บนะครับ
อ๋อขอบคุณครับผม
เบลอะไรเพิ่มไหมอ่ะ
อะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ตอนนี้เราไม่แน่ใจแล้วสิว่าโดนกดว่าพนักงานกดดันหรือเรากดดันนะพี่
โอ้แม่มึงติ๊บ500
เงียบเงียบก่อนเงียบก่อน
ไม่เมื่อกี้ลื่นเมื่อกี้ลื่นกูลื่น
เมื่อกี้ไงนะ
ไม่มี
ชาเขียวแล้วกัน
อ๋อไม่เป็นไร
อีกรายหนึ่งก็ได้ทิปมาบอยกูได้1,500อย่ามาแบ่งกัน
โอเคไม่ได้พูดถึงทิปเลยเมื่อกี้
เก็บตังค์ครับเก็บตังค์
ชาเขียวแก้วหนึ่งมีไหม
พอรูปหล่อ เดี๋ยวเก็บตังค์ที่ผมได้เลยก็ได้นะครับไม่ต้องไปที่เคาน์เตอร์หรอกครับมันเสียเวลาครับ
เท่าไหร่
ทั้งหมดจะเป็นประมาณ135 บาทครับอ๋อโซจู2ขวดไม่คิดครับเพราะว่าคุณพี่ให้มาแล้วใช่รวมราคานั้นไปเลย
135 บาทเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะ400ไม่ต้อง
เฮ้ยคุณพี่ทำไมไม่ต้องทอนล่ะครับ135เอง
ว่างๆเดี๋ยวอันนี้มาหาพี่ได้เดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยง
อ๋อได้ครับคุณพี่ได้
พี่พูดถูกคอพี่มากเลย
เดี๋ยวผมให้บัตรสะสมไปนะครับคราวหน้าถ้ามานะครับคุณพี่
โอเค ได้
ครับไว้เจอกันครับคุณพี่เจอกันครับ
เจอกัน
ขอบคุณที่มาครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
พี่พนักงานครับ ขอต้มยำกุ้งนะครับ
ต้มยำกุ้งเหรอบอยต้มยำกุ้งที่หนึ่งเพื่อน
ได้เลยยินที่หนึ่ง
ครับผม
ว่าไงโม
ไม่มีราคาหนูแค่ให้หนูทำความสะอาดโต๊ะ
อ๋อทำได้เลยทำได้เลยร้านนู้นด้วย
ผมยำกุ้งได้แล้วนะ
โอเคต้มยำกุ้งนะ เอามาให้กระหม่อมเลยครับ พอรูปหล่อได้แล้วนะครับที่หนึ่ง
ขอบคุณครับ
คิดเงินเลยครับคิดเงินเลยได้เลยครับหน้าเคาน์เตอร์ครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
โปรโมชั่นนี้เท่าไหร่นะดิม
โปรโมชั่นตอนนี้อะไรนะโปรโมชั่นอะไรนะคุณลืมแล้วว่า
ขอมา
ต้มยำกุ้ง
สั่งต้มยำ
อ๋อทั้งหมดแค่100 เดียวครับทั้งหมดแค่100 เดียวครับ
มีชานมมีแยกด้วยนะคะ
อ๋อชานมแยกเหรอชานม25 บาท
ชาเขียว
ชาเขียว
ชาเขียวรวมเป็น150 บาทครับ อย่างละ25
150
ว่าไง
มีแบงค์ย่อยไหม
มาเบลพี่จ่าย
เอารับเลยรับเลยรับลูกค้าเลย
โอเคครับสวัสดีครับผม
เปิดเลย
ลูกค้าเชิญนั่งตรงนี้กันเลยก็ได้ค่ะ
ได้ครับเพิ่ม
ไอ้บอยกูมีอะไรจะคุยด้วยว่ะ
อะไร
วันนี้นี่หลังร้านหลังร้าน
เนี่ย
จันนกเก็บปุ๊บกับ
โอ้มึงคุยในห้องน้ำเลย
เออ2 ต่อ 2เงี้ยมัน private ดีมึงดูดิที่กูได้มา
นี่
นี่แล้วก็อันนี้เออ
เออเนี่ยของกู
เอ้ยโมมานี่มานี่มานี่ก็ดีแล้วมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
อะไรเนี่ย
พี่คิดอะไรออก
ฮะ
มีไอเดียมามีมาจะมาเสนอ
พี่ดีมพี่
ว่าไงน้อง
คือพี่ปิดร้านทำไมก่อนตอนนี้แล้วก็เรียกรวมตัวตอนนี้ด้วย ไม่เข้าใจนะ
คือเรามีการประชุมนิดนึงใช่ยังไงช่วงนี้ลูกค้าก็ยังไม่เข้ามาอยู่แล้วจริงไหมเพราะงั้นเรามาประชุมกันนิดนึงเกี่ยวกับเขาเรียกว่าไงวงเงินของร้านเราใช่พี่คิดว่าการขายถูกมันก็ดีแต่ว่ารู้สึกว่ามันต้องมีอะไรนิดๆหน่อยๆแต่เพราะว่าพี่ได้ไอเดียจากตอนเช้ามามีลูกค้าคนหนึ่ง
ไอเดียไง
ก็คือลูกค้าคนหนึ่งให้ติปพี่มาประมาณ 1,500
โอ้
ใช่ไอ้บอยก็ได้มาอีก500
ใช่
พี่เลยคิดว่าถ้าเรา เสิร์ฟตามปกติแล้วก็เราก็ขายราคาถูกปกติแต่ว่าถ้าเกิดเราลองขอติปเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันน่าจะดีนะพี่ว่าคือแล้วแต่ศรัทธาไงก็คือแบบเราขายราคาถูกใช่ไหมแล้วก็ลูกค้าจะจ่ายเพิ่มเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เลยเหมือนประมูลอะอะไรประมาณนั้นอะ
มันหนูว่ามันดู
มันดู
ไม่ค่อยดีนะ
มันก็ดีนะร้านเรามันค่อนข้างขาดทุนด้วย
ใช่จริงไหมบอยก็พูดถูก
เอาจริงดิ
เออมันต้องอย่างนั้นเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรมันจะได้มีอะไรแปลกใหม่ไงเพราะว่าวงการตลาดอะไรแบบนี้มันค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมใช่ไหมถ้าเกิดเราหาอะไรแปลกใหม่มันอาจจะเป็นเราอาจจะเป็นรุ่นบุกเบิกก็ได้นะเว้ยร้านเราอาจจะใหญ่ขึ้นก็ได้จริงไหม
เออใช่ใช่
เพราะงั้นเปิดร้านไป
เอาเฮ้ย
ทุกคนตกลงแล้วนะโอเคเปิดร้านแล้วครับเข้ามาได้เลยครับเปิดร้านแล้วครับ
โมบีแคชเชียร์ได้นะ
ยังขายถูกเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับมาโมทำความสะอาดเรียบร้อยยังเรียบร้อยแล้วนะโอเครอทีนี้เรารอก่อน <coughs> หนูน้อยเชิญเลยเชิญเลยนั่งได้เลยมาคนเดียวเหรอจ้าหนู
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียวนั่งได้เลยนั่งได้เลยหนูนั่งได้เลย
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ
โจรเอาพ่อรูปหล่อเชิญนั่งตรงนี้เลยครับมาที่เดียวเนาะ
มาที่เดียวครับ
เชิญนั่งได้เลยไม่ทราบว่าอยากรับอะไรดีครับ
มีเมนูแนะนำไหมครับ
จะเป็นต้มยำกุ้งนะครับที่กำลังมาแรงครับช่วงนี้
งั้นเอาที่นึงครับ
น้องโมต้มยำกุ้งที่นึงบอยมึงมานี่บอย
เอาแล้วโอเค
มานี่มานี่เราเริ่มคนแรกเลยเนี่ยขอคนแรกเลย เอาดินี่คนนี้คนนี้ พอดีว่าทางร้านเราเนี่ยจะมีแล้วแต่ศรัทธาครับตอนที่สมมติต้มยำกุ้งราคาประมาณ45
ใช่ครับผม
บาทอะไรอย่างนี้ลูกค้าจะให้เพิ่มมาก็ได้นะครับเป็นทิปอะไรอย่างนี้สนใจหรือ
มาแล้วค่ะ
ได้ครับ
เปล่าครับ
ใจให้ทิปหรือเปล่า
ต้องมีทิปด้วยเหรอครับ
อ๋ออันนี้แล้วแต่ศรัทธาครับ
อาแล้วแต่ศรัทธาครับผม
ใช่
ผมย้ายมาจากอเมริกาผมหนีทิปมาแล้วเนี่ยผมต้องมาไทยอีกแล้วครับ
ให้
อ่าใช่
แต่ ให้ก็ดีครับผมไม่ให้ก็ไม่เป็นไรแต่ให้ก็มันก็จะดีมากๆเลยครับแต่ว่าให้มันก็จะ
ใช่ครับ
เอาผมให้พวกคุณก็ได้
นะ
อ่าเอาเป็น
ครับ
อาไป
ว่าให้หน้าเคาน์เตอร์ก็ได้ครับหรือว่าให้ตรงนี้ก็ได้ครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผม
เอาไป 100ก็พอนะครับ
อ่าขอบคุณ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอไอ้หัวเหลืองนี่ต่อเลย พ่อรูปหล่อรับอะไรดีครับ
หล่อรับอะไรดีครับ
อ่าครับครับอะไรครับ
พ่อหนุ่มหนวดเข้มรับอะไรดีครับ
รับอะไรดี
อ่า มีอะไรมั่งครับร้านนี้
อ่า จะมีของคาวของหวานเครื่องดื่มมีหมดเลยครับร้านนี้ครบเครื่องครับอยากได้อะไรบอกได้เลยครับ
ใช่ครับ ครับ
ของมาแรงของคาว
มีหมูกรอบไหมครับ
หมูกรอบเหรอครับหมูกรอบตอนนี้หมดครับ
โอ้หมูกรอบ หมดครับผม
ขอเป็นข้าวกล้องครับข้าวกล้อง
อ่าข้าวกล้องข้าวกล้องก็ไม่มีครับตอนนี้
ข้าวข้าวกล้อง
ข้าวกล่องข้าวกล่องข้าวกล่อง
อ๋อข้าวกล่อง
ข้าวกล้องครับ
อ๋อข้าวกล่องน้องโม
มข้าวกล่อง
นี่นะคะ
เออข้าวกล่องที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
โอเคค่ะ
เออคุณลูกค้าครับคือพอดีทางร้านเราเนี่ย
ครับ
ขายค่อนข้างถูกใช่ไหม
ใช่ๆ
คือ
อ่าครับ
อยากให้ลูกค้าเนี่ย ให้มากกว่าราคาที่กำหนดไว้อะครับคือแล้วแต่ศรัทธาเลย
ห้า
ลูกค้าจะให้เท่าไหร่ก็ได้ครับ
มาเลยมาเลย
ใช่ถ้าเกิดสนใจไปให้ที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับมากกว่า
เออ
ใช่ครับ
ราคานี้ไว้เจอกันครับขอบคุณครับรับอะไรก็บอก
ทิปผม
อ่ะ
ได้อีกนะครับไม่
อ่ะครับครับ
คุณแม่หญิงรับอะไรดีครับ
มีอะไรบ้างคะแนะนำ
จะมีต้มยำกุ้งแล้วก็จะเป็นข้าวกล่องที่ร้านเราขายดีที่สุดครับ
ใช่ครับผม
ใช่
อืมงั้นเอาข้าวกล่องมาก็ได้
ข้าวกล่องนะครับน้องโมข้าวกล่อง
ข้าวกล่องนะครับ
รับอย่าลืมรับออเดอร์ฝั่งนู้นด้วยนะคะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดการเองพี่รับออเดอร์ให้เองน้อง
อ๋อ เออเดี๋ยวคุยให้เออ
อ่า คุณน้องอันนี้เรียนนิสิตอยู่ใช่ไหมน้องสาวยังเรียนมหาลัยอยู่เนาะ
ใช่ๆเออน่าจะแบบเพิ่งเรียนนะเนี่ยเออน่าจะมีเงินเนี่ยนะ
น่าจะมีเงินใช่ไหม พอดีร้านเราตอนนี้กำลัง มีอะไรแปลกใหม่นิดนึงครับก็คือข้าวกล่องเนี่ยอาจจะเป็นสมมุติราคา25 บาทแต่อยากให้คุณลูกค้าเนี่ยจ่ายเพิ่มประมาณสัก35อะไรอย่างนี้เพิ่มมาอีก10 บาทหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้ครับ
ใช่แล้วแต่ศรัทธาครับผม
ใช่ ใช่แล้วแต่ศรัทธาครับ
แล้วแต่ศรัทธา
ถือว่า
เอาแล้วถ้าไม่
ใช่ครับใช่
เป็นการบริจาคอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดสนใจเนี่ยรบกวนไปที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับขอบคุณครับไปบอสคนต่อไปครับ
ครับผมไป
แม่หนูเอาอะไรจ๊ะมาคนเดียว
เด็ก
อ่ะครับเอามีไอติมไหมพี่
ไอติมมี
มี อร่อยมากเย็นมากแบบเย็นๆเลยอะแบบ
ติม เย็นๆเลยอ่ะ
สดชื่น
ใช่ราคา100 นะหนู
อืมกินให้หายร้อนเลยอะ ใช่ๆๆ
อ่ะ อ่ะเท่าไหร่
วันนี้
มีแค่20
เออไอหนูวันนี้ต้อง100นะต้องไปเบิกเงินนะวันนี้
ใช่ๆๆ
วันนี้
แต่หนูมีแค่20
มัน วันนี้มันอร่อยมาก
โอ้
โทษๆขอโทษมือ
ไม่ต้องห่วงกูวะ
เขาปรับสูตรใหม่น้องได้กินเป็นคนแรกเลยนะอันเนี้ยผลิตภัณฑ์ใหม่อ่ะ
ลื่น <chuckles>
น้องลองไปขอแม่ดูออกไปขอแม่ดูนะ
ใช่ๆขอแม่
เออก็หนูมีแค่20
เออเอามาแค่20 ก็ได้
ลองไปขอแม่ดู
โอ้
ดีมอย่าไปตีเด็ก
โบไอติมที่หนึ่ง
หัวกูแดดไปแล้ว
เอาแค่ครึ่งหนึ่งให้มันนะไม่ต้องเอาให้เต็มซองนะเฮ้ย ไม่ต้องนั่งด้วยที่เด็กนั่งที่นี่ไปเลย คุณผู้หญิงรับอะไรดีครับอุ้ยเฮ้ยบอยดาราเชี่ย อันนี้ใช่คุณยูกิในเรื่องหัวใจรัตติกาลหรือเปล่าครับซีรีส์ครับที่เพิ่ง on air ไป
แป๊บนึงเขาคอสเพลย์ด้วยช่วง
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ขอถ่ายรูปด้วยไหมครับบอยถ่ายรูปให้กูหน่อยดิ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
นี่ครับไอ้ครับดีมอยู่เฉย
เอาอยู่เฉยๆแล้วไงกูตื่นเต้นไงเจอคนสวยทั้งที
3 2 1โอเค
โอเคไม่ใช่ก๊อปปี้โชว์ใช่ไหมครับไม่น่าใช่นะ
ไม่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ตัวจริงสวยมากเลยนะครับเนี่ย
พี่รับออเดอร์ก่อน
อ๋อว่าแต่คุณนักแสดงรับอะไรดีครับ
มีเมนูแบบว่าแนะนำไหมคะแบบเป็นตัวเด่นของร้านเลยอ่ะ
น่าจะ ก็มีแค่ต้มยำกุ้งกับข้าวกล่องนี่แหละครับแล้วก็อาจจะมีพวกเบอร์เกอร์อะไรอย่างนี้ฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างนี้มีหมดเลยครับใช่
งั้นขอเป็นต้มยำกุ้งกับชานมแก้วหนึ่งแล้วกันค่ะ
งั้นนั่นเลยโมจัดการ
พร้อมเลยน้องกู
คุณผู้หญิงครับคือ วันนี้เนี่ยจะมี อะไรพิเศษนิดนึงก็คือจะเพิ่มราคา2เท่า ใช่ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงจะ สะดวกหรือเปล่าครับ
อันนี้แล้วแต่ศรัทธานะ
ใช่แล้วแต่ศรัทธานะครับจะจ่ายราคาเดิมก็ได้ครับ
แต่ถ้าจ่ายก็ดีครับไม่จ่ายก็ไม่เป็นไร
แต่ถ้าเกิดจ่ายเนี่ยผมจะตามคุณทุกซีรีส์เลยนะเห็นว่ามีซีรีส์ใหม่จะมานี่ใช่ไหม
โอ้โห ใช่ค่ะใช่ใช่
เดี๋ยวผมจะตามเลยถ้าเกิดจ่าย2เท่า
ใครชน
งั้น เดี๋ยวจ่ายเพิ่มให้
ขอบคุณครับถ้าเกิดสนใจไปจ่ายที่หน้าเคาน์เตอร์เลยนะครับขอบคุณครับไปบอย <laughs> กูรวยแล้วไอ้บอย เฮ้ยได้เท่าไหร่วะวันนี้น่าจะได้10เท่าเลยนะเว้ยบอยวันนี้กำไรนะ
กินเงินด้วยครับกินเงินด้วยครับ
หน้าเคาน์เตอร์เลยครับหน้าเคาน์เตอร์
หน้าเคาน์เตอร์เลยครับหน้าเคาน์เตอร์เลยครับเดี๋ยวผมจัดการให้บอยมา
พี่ครับพี่ครับ เก็บโต๊ะหน่อยนะครับ
ได้เลยได้เลย มา
เท่าไรครับต้มยำกุ้งเท่าไรครับ
เท่าไหร่ก็ได้แต่ให้ทิปมาเลยครับ เน้นทิปอย่างเดียว
โอ้ให้ทิปอีกแล้วเหรอครับ
ใช่เน้นทิปอย่างเดียวครับร้านนี้
โอ้ผมไม่จ่ายแล้วนะทิปโซเนี่ยผมจ่ายคุณไปแล้ว
ไงงั้นน่ะคุณพ่อรูปหล่อ
โอ้คุณมันจะคุยคุณเนื้อเกินไปแล้วนะครับ
ไม่เราก็คุยกันเคลียร์แล้วว่าเราจะจ่ายกันราคานี้จะมีการทิปให้ใช่ไหมไอ้หนวด เฮ้ยคุณพ่อรูปหล่อใช่ไหม
โอ้ยขี้โกงว่ะ
อะไรครับผมเคยมาร้านนี้แต่มันตอนแรกมันก็ไม่มีนโยบายแบบนี้ไม่ใช่หรอครับ
แต่มันมีการเปลี่ยนแค่วันเดียวอะไรอย่างแค่ลองดูเฉยๆครับ
แค่ลองดู
เออทำไมขี้โกงงี้วะ
เอ้า ไม่ผมไม่ได้เอ้า ทำไมไงพูดอย่างเงี้ยผมก็เป็นทำมาหากินนะครับผมก็เป็นพ่อค้าเข้าใจไหมผมก็ต้องแบบ
มันไม่ได้นะครับผมจ่ายแค่ต้มยำกุ้ง
ทั้งเนื้อทั้งตัวผมก็มีอยู่แค่ 2,200 บาท
โอ้ผมไปแล้ว
เอาทำไมให้มาแค่เนี้ยเอ้าทำไมให้มาแค่ราคาเต็มอ่ะ
เอาไปแค่นี้พ่อผมไม่ให้
ติ๊บอ่ะเอาติ๊บ
ติ๊บไม่อร่อยเลย
ทำไมจะไม่อร่อยเอ้ย
เอาเด็กเกียร์ดิบอดี้ดิ
บอย
มาดิไปไหน
อ้าวไม่ยิงสองคนนั้นน่ะคุณนักแสดงอ้าวเฮ้ยทำไม
ให้แล้วนะคะ
อ้าวทำไมไงเป็นงั้นน่ะเอาคุณนักแสดงผมติดตามคุณอยู่นะครับไหนติ๊บ
แป๊บนึงเอาตังค์ใครติ๊บเหรอ คือไม่มันไม่รู้อ่ะงั้นเอาไปแค่นี้ก่อนก็ได้
เอาทำไมให้แค่นี้เอาคุณผู้หญิงผมตาม
พอดีว่าลืมกดตังค์มานะคะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้หญิงไงงั้นน่ะโอ้บอยดูดิ เฮ้ยกูไม่เข้าใจว่ะทำไมต้องเป็นอย่างนี้วะ กูว่ามันจะดีแล้วนะเว้ย ทำไมมันเละได้วะเพราะอะไรวะเพราะเราบริการไม่ดีเหรอเราก็พูดดีแล้วนะ
แล้วก็จ่าดีนะ
เออ ทำไมอ่ะ
คือ จะว่าไงดีอะ
เออ ก็บอกไงว่าแบบนี้มันไม่ดี
ไม่ดีตรงไหนอะทีเอ้ยไม่ใช่ทียีน
ใครที ไม่คือ เราอะหัดเพิ่มแบบ ไอ้ราคาบ้างไม่ใช่แบบเอาทิปเขาจะได้จ่าย ไปขอทิปเขาแบบนั้นมันเสียมารยาท
อืม
แต่ว่าเราก็มีสิทธิ์ไงจริงไหม
เราแค่ไม่ให้มันขาดทุนก็พอแล้วไม่ใช่หรอ
ใช่
แค่เพิ่มนิดหน่อย
แต่เราแค่เพิ่มสัก10 บาทอะแค่นั้นเลยเขาจ่ายอะ
ถ้าเกิดว่าเราขายราคาถูกแล้วก็เรียกทิปแบบนี้หนูว่ามันดูน่าเกลียดอะ
ใช่มันดูน่าเกลียดจริง
มันก็จริงอย่างที่ผู้เองพูดแหล้วเนาะ
อืม ตาสว่างเลยพี่กู
บรรลุธรรมไหมล่ะ
งั้นเดี๋ยวเรา จะเริ่มเปลี่ยนราคาในวันพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้เราก็จะยังขายถูกเหมือนเดิมแต่แค่เราจะไม่เรียกติปแล้ว โอเคเนาะ
โอเค
โอเค
แบบนี้ดิพี่
เอาใหม่มาเราทำงานกันต่อไปลุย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  <coughs> เอาเดี๋ยวเตรียมเก็บตังค์เอายินเดี๋ยวเก็บตังค์ไว้ในตรงนี้ก่อนนะตังค์ทั้งหมดในวันนี้ที่ได้มา
โอเคพี่
เราต้องทำเพจขอโทษด้วยนี่ใช่ไหมใช่
ใช่ใช่ใช่
ไอ้บอยมึงมารอต้อนรับกับกูข้างหน้าดีกว่า
ได้
<coughs> ตรงนี้ดีกว่า เราก็จะทำการขอโทษเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ผ่านมาเมื่อกี้เดินผ่านเนาะ <coughs> ทำไมมันปกติมันก็ต้องมีคนมาแล้วนะครับหรือว่าร้านเราโดนประนามแล้ววะ
โดนหายประจานแล้วเหรอ
เดี๋ยวลองไปบอกพวกน้องๆก่อนดีกว่า
ไป
น้องโมน้องยีน ฝากเฝ้าร้านแป๊บนึงได้ไหมหรือว่าจะออกมากับพี่ก็ได้นะคือพี่จะลองไปเดินดูแถวๆเนี้ยร้านแถวนี้ว่าคนเงียบหรือเปล่าเพราะพี่ออกไปเมื่อกี้คนเงียบมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวหนูนั่งทำความสะอาดต่อดีกว่า
ทำต่อเนาะแล้วยินจะไปกับพี่ไหมหรือว่าจะอยู่ที่นี่ต่อกับโม
เดี๋ยวผมไปกับพี่ด้วยดีกว่า
อ่ะงั้นโมพี่ฝากร้านหน่อยนะ
โมดูร้านคนเดียว
ไหวใช่ไหม
ได้ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่รีบกลับมาไม่นานพี่แค่ไปเดินดูตามตลาดเฉย
ๆโอเคเดี๋ยวกลับมาเด้อ
เราจะเริ่มจากตรงไหนดีวะงูเห่า เอ้มันเงียบหมดเลยแฮะ
เออ
ตอนไหนตอนเดียว
เอ๊ะ ร้านนั้นมันมีร้านเดียวที่ไม่เงียบเว้ย
โอ้โห
มีกล้องถ่ายรูปด้วยว่ะไอ้นั่นลูกค้าคนเดิมนี่
โอ้ย
เออ
อินฟูนะ
เออว่ะหน้าคุ้นๆมันเป็นคนดัง TikTok นี่ว่ะมัน TikToker
เอ้าดาว TikTok อ่ะ
ชิบหายแล้ว เฮ้ยไปขอทิปมันซะน่าเกลียดเลยว่ะ
เออ
เอาไงดีวะ
โอ้โห ร้านยังสวยเลยพี่ บิวอินยังดีเลย
เดินเนียนๆทำเป็นเนียนๆแล้วกันเนาะ เป็นลูกค้าถ้าเป็นลูกค้า
นี่นะครับร้านนี้นะครับดีมากเลยนะครับโอ้โหเป็นร้านที่แบบอร่อยมากอาหารคุ้มค่ามากเลย
มาร้านผมด้วยนะครับมาร้านผมด้วย
เฮ้ยคุณมาจากไหน
เอ้าจำผมไม่ได้เหรอผมปรับราคาเดิมแล้วไม่มีการเรียกทิปแล้ว
คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะนโยบายห่วยแตกอะไรเก็บ
ไม่มัน
จากลูกค้า
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับอันนี้แค่อารมณ์ชั่ววูบครับอย่าลืมมาติดตามช่องเราด้วยนะครับใช่ครับผมครับในเพจเรา
ไม่ คุณไม่มีสิทธิ์มาครับใช่ใช่คุณไม่ใช่สปอนเซอร์
ไปไหนก็ไป
คุณ
มาครับมาครับ <coughs> อุ้ย
คุณเป็นใครคะ
อ๋อพอดีผม เป็นลูกค้าใช่ไหมพวกเรา
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ใช่
แต่ว่าชุดไม่เนียนนะคะ
ก็
คอสเพย์ครับคอสเพย์
ใช่เราคอสเพย์ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยแกว่าไปนี่มันใช่ร้านตรงข้ามหรือว่ามันมี
อืม
ไม่ใช่ข่าวเมื่อวานดิข่าวเมื่อล่าสุดตะเกียเมื่อไม่กี่นาทีก่อนอะที่เขาโพสต์ลงอะนั่นน่ะ
คนไหนคนที่ยืนกันเรียงกัน3คนตรงนั้นนะ
น้องนิสิตอย่าลืมมาร้านพี่นะ
เออเดี๋ยวแป๊บนึง เช็คก่อนเอ้ยเหมือนจะใช่ปะคนที่คนดังๆ
เขาลงไว้อะ
คนดังๆคนหนึ่งอะคนที่แสดงในหัวใจไร้แต่การเขาโพสต์ลงอยู่อะใช่ปะ
ไอ้เหี้ย
น่าจะใช่นะ
เห็นเขาบอก
ร้านตรงข้ามเราเลย
ไอ้บอย
ปิดร้านปิดร้าน
ร้านเราโดนประจาน
ปิดร้านหนีปิดร้าน
พี่บอยปิดก่อน
เอาไงดีวะไอ้เหี้ยเราต้องย้ายสาขาแล้วใช่ไหมเอาไงดีวะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเราโดนแบล็คลิสต์ในวงการนี้แล้วไอ้บอยกุญแจรถกูไม่อยู่แล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่น้องโมฝากกิจการร้านพี่ด้วยไปแล้วไอ้ยินมา
ไปด้วย
เริ่มด้วยกันแล้วก็ไปด้วยกัน เงินเดือนเดี๋ยวค่อยให้พี่เดี๋ยวพี่ให้ในไลน์เดี๋ยวค่อยแจ้งว่ากัน ไปแล้วเฮ้ย
ไปแล้ว
ทำไมกูขับไม่ได้ไอ้บอยเสียบกุญแจดิเพื่อนกุญแจอยู่ไหน
อันนี้นี่
ไป
ไปแล้ว
น้องโมไว้เจอกันนะ
ไปเจอกันสู้ๆเด้อ
ถ้าไม่มีตังค์ก็เราไปสมัครร้านตรงข้ามดู ไม่ ห่วยแตกร้านดีๆร้านดีๆ
ใจเลยนะที่เธอทำฉันสมองเบลอคิดถึงจังเลยและแชทไปขอเธอต่อให้ดอกไม้มันก็สวยมาสักพักมาสั้นๆมันก็ไม่เท่ากับรอยยิ้มของเธอว่าแต่วันนี้เธอลอนผมสวยจังเครื่องประดับเธอเหมาะกับทุก